สบู่น้ำมันธรรมชาติทำง่ายๆ แก้ปัญหาผิววัย 40 คุณรู้ไหมคะ คนวัย 40 บวกเนี่ยมักจะมีปัญหาผิวแห้งคันตามผิว ผิวดำกระดผิวกระดำกระด่าง ผิวเหี่ยว ผิวมีริ้วรอย และวิธีการแก้ที่ดีที่สุดก็คือการใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิว เช่น ทาครีมบำรุงผิว ทาน้ำเยอะๆ ปรากฏว่าแค่นั้นเนี่ยมันยังไม่พอ วิธีการแก้ปัญหาผิวแห้ง ผิวคัน ผิวกระดำกระด่างสำหรับคนวัย 40 บวกที่ดีที่สุดก็คือการใช้สบู่น้ำมันธรรมชาติค่ะ ครูดานิพิสูจน์มาแล้วค่ะ ตอนที่ครูดานิเนี่ยทำงานประจำครูดานิไม่เคยดูแลตัวเองเลยนะคะ ผิวเนี่ยกระดำกระด่าง ผิวคล้ำมาก ผิวเหี่ยวมาก พอครูมาทำสบู่น้ำมันธรรมชาติใช้เองปรากฏว่าผิวของครูดานิเนี่ยค่อยๆขาวขึ้น ค่อยๆผ่องขึ้น ค่อยๆใสขึ้น หาหลักฐานได้ที่ คลิป dani dani soap นะคะ วิธีการทำสบู่น้ำมันธรรมชาติเนี่ยมันง่ายมากๆ ให้เราเอาน้ำมันเนี่ยที่เราชอบ เช่นน้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว น้ำมันปาล์ม น้ำมันทานตะวัน เราชอบน้ำมันอะไรเนี่ย เราก็เอาน้ำมันนั้นนะมาผสมกับน้ำด่าง เมื่อทั้งสองผสมกันแล้วเนี่ยมันจะเกิดปฏิกิริยาเป็นสบู่ เราก็เอา พอเขาเกิดเป็นสบู่แล้วเนี่ยเราก็ใส่สมุนไพรลงไป ใส่น้ำหอมลงไป เราก็จะได้สบู่น้ำมันธรรมชาติใช้เองแล้วค่ะ เห็นไหมคะมันง่ายมากเลย นี่คือวิธีการดูแลตัวเองแบบไม่ต้องเสียเงินเยอะนะคะ ใครที่อยากจะทำสบู่น้ำมันธรรมชาติใช้เอง แต่ยังไม่แน่ใจหรือว่ายังทำไม่เป็นไม่มีพื้นฐาน ถ้าคุณอยากกลับมาสวยอีกครั้ง อยากจะมีขาวใสผ่อง ไม่กระดำกระด่าง คุณจะต้องตัดสินใจเอาจริงนะคะ เกิดมาชาติหนึ่งเนี่ยเราจะต้องสวยจนฝ่าเราจะตายค่ะ ถ้าคุณไม่ทำแล้วใครจะทำจริงไหมคะ อยากสวยต้องลงมือทำด้วยตัวคุณเองทำสบู่ไม่เป็นก็หาวิธีการเรียนรู้และลงมือทำค่ะ แล้วคุณจะสวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้น มันไม่มีใครหรอกค่ะที่ไม่สวยผู้หญิงเราเนี่ยเกิดมาเพื่อสวย เกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จ การที่วันนี้คุณไม่สวย คุณเหี่ยว คุณผิวคุณคล้ำนั่นแสดงว่าคุณละเลยการดูแลตัวเอง หันกลับมาดูแลตัวเองค่ะ เพราะอะไร เพราะครูดานิพูดได้เนี่ยเพราะอะไร เพราะครูดานิเคยผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้วครูดานิลืมดูแลตัวเอง ผิวดำผิวคล้ำผิวกระดำกระด่าง ผิวเหี่ยว มัวแต่ทำงานค่ะ ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน ลืมดูแลตัวเอง พอเราลาออกจากงานประจำเราหันมาดูแลตัวเองเนี่ย ผิวเราใสขึ้น ผิวเราสวยขึ้น จากสบู่น้ำมันธรรมชาติ 100% นะคะ ลองไปทำดูนะคะ วิธีการทำสบู่น้ำมันมันโคตรที่จะง่าย ถ้าใครนะคะทำไม่เป็นแนะนำคอร์สบุฟเฟ่เครื่องสำอางค่ะ ในนั้นนะคะมีวิธีการทำสบู่น้ำมันทำเป็นแน่นอนค่ะ